TCAS รอบพอร์ตไม่มีสอบไม่จริงนะคะน้องๆ สวัสดีค่ะครูแหววแนะแนวทุกอย่างนะคะกับวันนี้ ห้า ประเด็นสำคัญรู้ทัน TCAS รอบ 1 นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ห้า ประเด็นนั้นมีอะไรกันบ้างประเด็นที่ หนึ่ง ค่ะน้องๆ TCAS รอบพอร์ตไม่มีสอบไม่จริงนะคะน้องๆส่วนใหญ่นะคะรอบหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้ สาม องค์ประกอบนะคะก็คือผลการเรียนผลงานแล้วก็สัมภาษณ์ค่ะแต่รอบหนึ่งนะคะมหาวิทยาลัยกำหนดเกณฑ์และคุณสมบัติเองได้ค่ะฉะนั้นจะมีบางมหาวิทยาลัยนะคะที่นำคะแนนข้อเขียนมาประกอบการพิจารณาค่ะเช่นนำคะแนน TOEFL ไอเอลท์ ซี ยู เทค นะคะ ที ยู เก็ต มาประกอบการพิจารณาค่ะฉะนั้นน้องๆดูระเบียบการดีๆนะคะว่าคณะสาขาที่น้องอยากเข้าเนี่ยใช้คะแนนเหล่านี้หรือไม่ถ้าใช้ให้เตรียมสอบได้เลยนะคะและส่วนใหญ่เท่าที่ครูอ่านระเบียบการมานะคะคะแนนเหล่านี้สามารถใช้ย้อนหลังได้ สอง ปีฉะนั้นน้องม ห้า นะคะศึกษาล่วงหน้าได้เลยถ้าคณะที่สนใจมหาวิทยาลัยที่อยากเรียนใช้คะแนนเหล่านี้สามารถสอบได้ตั้งแต่ม ห้า ประเด็นที่สองค่ะน้องๆผลงานไม่หรูแต่หนูสามารถสอบติดได้หลายคนจะท้อจะเทรอบหนึ่งมากๆครูคะครูคะผลงานหนูเนี่ยไม่เคยประกวดแข่งขันที่ไหนเลยไม่เคยได้รับรางวัลเลยไม่ต้องกังวลค่ะน้องๆรอบหนึ่งเนี่ยนะคะมหาวิทยาลัยกำหนดเกณฑ์และคุณสมบัติเองนะคะทุกคนมีโอกาสนะคะผลงานที่เขาจะรับนะคะครูแบ่งให้เป็นสามเลเวลนะคะเลเวลแรกก็คือเลเวลเทพหรือว่าคนพิเศษนะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าผลงานของน้องๆเนี่ยต้องไปแข่งขันและได้รับรางวัลนะคะในระดับประเทศหรือระดับนานาชาติอ่ะเช่นน้องเคยไปแข่งโอลิมปิกวิชาการมาค่ะได้เหรียญทองค่ะได้เหรียญเงินได้เหรียญทองแดงมาค่ะหรือน้องเป็นนักกีฬาค่ะเป็นตัวแทนเยาวชนนะคะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือน้องๆอะไรคะไปแข่งขัน ประดิษฐ์หุ่นยนต์ค่ะในระดับนานาชาติแบบนี้จะเรียกว่าเลเวลเทพหรือคนพิเศษนะคะแม้ว่าจะมีผลงานแค่ชิ้นเดียวนะคะแต่ผลงานตรงกับความต้องการของมหาลัยก็สามารถที่จะสอบติดรอบหนึ่งได้ไม่ยากนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ถึงเลเวลเทพค่ะไม่เป็นไรค่ะน้องๆเลเวลที่สองค่ะเลเวลสามัญชนคนธรรมดาค่ะอาจจะกำหนดการแข่งขันของผลงานหรือไม่กำหนดก็ได้ถ้ากำหนดก็จะระดับโรงเรียนขึ้นไประดับอำเภอหรือระดับจังหวัดแบบนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสเห็นไหมคะและเลเวลสุดท้ายค่ะเลเวลโปรโมชั่นค่ะสำหรับคนมีของหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าหนูมีผลงานอะไรก็ได้สามารถยื่นได้หมดเพราะหลายมหาวิทยาลัยนะคะไม่ได้กำหนดผลงานเฉพาะด้านไม่ได้กำหนดผลงานว่าต้องมีการแข่งขันเขาอาจจะกำหนดเพียงแค่ ทำผลงานสิบหน้าค่ะ หนูมีผลงานอะไร หนูคัดไปเลยสิบหน้า แบบนี้เป็นต้นนะคะน้องๆ เออ หน้าที่ของเราถ้าเราอยากสอบติด TCAS รอบหนึ่ง เราต้องสร้างผลงานค่ะ เออ สร้างผลงานตามความสนใจตามความชอบของเรา หรือสร้างผลงานให้ตรงกับคณะหรือสาขาที่เราอยากเรียนนะคะ หรือสร้างผลงานให้ตรงกับที่มหาวิทยาลัยต้องการค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ศึกษาระเบียบการย้อนหลังดูค่ะ และก็เตรียมค่ะ อ่า เห็นไหมคะ TCAS รอบหนึ่ง ถึงผลงานไม่หรูก็สามารถสอบติดได้ค่ะ ประเด็นที่สามค่ะน้องๆ สอบติดก่อนจบม หก ทำได้จริงค่ะ และทำได้รอบเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือต้องติดในรอบที่หนึ่งค่ะ ถ้าน้องๆดูจากการประกาศผลนะคะ รอบหนึ่งเนี่ยจะประกาศว่าเราติดคณะสาขาหรือมหาวิทยาลัยไหนในช่วงม หก เทอมสองนะคะ แต่ถ้าเป็นรอบอื่นๆตั้งแต่รอบสองถึงรอบสี่นะคะ เป็นรอบที่ใช้คะแนนนะคะ ใช้คะแนน แกด หรือ แพท หรือ โอเน็ต หรือวิชาสามัญหรือวิชาเฉพาะ ซึ่งคะแนนเหล่านี้นะคะ เขาจะรอให้น้องจบม หก ก่อนจึงจะมีการจัดสอบ ฉะนั้นติดรอบสองถึงรอบสี่จึงเป็นรอบที่ติดหลังจบม หก แล้วนะคะ ถ้าใครอยากสอบติดก่อนจบม หก ก็ต้องเตรียมฟิตค่ะ พิชิตเลยค่ะ ได้ในรอบหนึ่งเท่านั้นนะคะ ประเด็นที่สี่ค่ะ อยากสอบติดรอบพอร์ต ต้องมีพอร์ตอย่างน้อยสองเล่มนะคะ TCAS รอบหนึ่งนะคะน้องๆ มหาวิทยาลัยกำหนดเกณฑ์และคุณสมบัติเองได้ค่ะ ฉะนั้นเกณฑ์และคุณสมบัติจะหลากหลายมากเลยนะคะ บางมหาลัยกำหนดเลยว่าต้องเป็นผลงานเฉพาะ เช่น เอากีฬาวิชาการดนตรีศิลปะวัฒนธรรม คุณธรรมจริยธรรมแบบนี้เป็นต้น แต่บางมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้กำหนดนะคะ น้องมีอะไรสามารถยื่นได้หมดนะคะ บางมหาวิทยาลัยกำหนดอายุของผลงานค่ะ เช่น ใช้ผลงาน สาม ปีย้อนหลัง ห้า ปีย้อนหลังแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่บางมหาลัยก็ไม่ได้กำหนดอายุของผลงานค่ะ ผลงานม.ต้นที่เด่นๆก็ยังสามารถยื่นได้นะคะอ่ะบางมหาลัยกำหนดการแข่งขันค่ะ ว่าต้องมีการแข่งขันระดับโรงเรียนจังหวัดนะคะ ประเทศนานาชาติ แต่บางมหาลัยก็ไม่ได้กำหนดการแข่งขันของผลงานเลยนะคะ ไม่ต้องแข่งขันก็สามารถยื่นได้ เห็นไหมคะน้องๆ เกณฑ์หลากหลายมากจริงๆ ฉะนั้นพอร์ตเล่มเดียวไม่สามารถยื่นได้ทุกมหาวิทยาลัยนะคะ น้องๆต้องทำพอร์ตอย่างน้อยสองเล่มค่ะ เล่มแรกเรียกว่าพอร์ตรวมค่ะ รวมทุกอย่างที่เป็นตัวเราค่ะ รวมทุกสิ่งที่เรามีนะคะ ถ้าน้องๆมีผลงานเด่นเฉพาะด้านให้แยกด้านไว้ด้วย เช่น เด่นด้านวิชาการ เด่นด้านกีฬา เด่นด้านดนตรี เด่นด้านศิลปะวัฒนธรรม แต่ถ้าสมมติว่าน้องไม่ได้มีผลงานเด่นด้านไหน ให้ทำภาพรวมไว้เลยค่ะอ่ารวมมาเป็นพอร์ตเล่มแรกเรียกว่าพอร์ตรวมนะคะ พอร์ตเล่มที่สองนะคะ จะเรียกว่าพอร์ตยื่นค่ะ พอร์ตยื่นค่ะ น้องต้องทำไงคะ ดูระเบียบการของคณะสาขาและมหาลัยที่น้องสนใจค่ะ ว่าผ่านเกณฑ์หรือคุณสมบัติไหม และเขากำหนดรูปแบบพอร์ตว่าอย่างไร เราก็ไหมคะ คัดค่ะอาพอเรารู้ปุ๊บเราก็คัดจากพอร์ตรวมค่ะ เป็นพอร์ตยื่นนะคะ ให้ตรงกับ คณะสาขาหรือมหาลัยที่เราต้องการจะไปยื่น ให้ตรงกับสิ่งที่มหาลัยต้องการ แค่นี้ค่ะน้องๆเราก็มานั่งรอลุ้นแล้วว่าเฮ้ยพอร์ตของเราเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตจากนักเรียนเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยได้ไหมห้าค่ะ สอบติดแล้วมีโอกาสเปลี่ยนใจได้นะคะ ระบบ TCAS นะคะน้องๆ ให้สิทธิ์ในการสละสิทธิ์หลังยืนยันสิทธิ์ได้หนึ่งครั้ง ซึ่งครั้งเดียวครั้งนี้นะคะ สามารถทำได้แค่ในรอบที่หนึ่ง แล้วก็รอบที่สองเท่านั้นนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าน้องสอบติดรอบหนึ่งนะคะ แล้วน้องไปยืนยันสิทธิ์ ตอนแรกก็มั่นใจแหละว่าเป็นคณะที่อยากเรียนสาขาที่อยากเรียนก็เลยไปกดยืนยัน แต่มารู้ตัวทีหลังว่าคณะที่เลือกไปสาขาที่เลือกไปเนี่ยไม่ตรงกับความชอบความถนัด น้องสามารถเปลี่ยนใจได้นะคะ เช่น ถ้าน้องติดแล้วอยากเปลี่ยนใจไปรอบสอง น้องก็สามารถสละสิทธิ์ในช่วงที่ระบบเปิดให้สละสิทธิ์ในรอบที่หนึ่งก่อน แล้วก็ไปรอบสองได้เลยค่ะ หรือถ้าน้องอยากเปลี่ยนใจไปรอบสามนะคะ น้องอาจจะสละสิทธิ์ในช่วงที่ระบบเปิดในรอบที่หนึ่ง หรือระบบเปิดให้สละสิทธิ์ในรอบที่สองก็ได้ แล้วก็ไปรอบที่สามได้เลย เห็นไหมติดแล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนใจได้ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้น้องๆได้เลือกนะคะ คณะที่ใช่ มหาลัยที่ชอบ และสาขาที่อยากเรียนมากที่สุดนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะน้องๆสำหรับ ห้า ประเด็นสำคัญรู้ทัน TCAS รอบหนึ่งนะคะ ถ้าน้องๆมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะ ให้น้องๆพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวครูแหววเข้ามาตอบนะคะ หรือถ้าไม่พิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ไปพิมพ์ที่ Line แอดก็ได้ค่ะ ไอ ดี Line แอดก็คือ at uadd นะคะ สงสัยอะไรก็เข้ามาปรึกษาเข้ามาสอบถามได้นะคะ แล้วก็ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ